สวัสดีครับ พระอบชุดนี้เป็นพระอบของหลวงปู่ทุยวัดป่าดานวิเวกนะครับ ที่คุณแม่สมพิษได้ภาวนาสร้างถวายนะครับ ตัวพระอบแกะสลักจากหินสีงา หินอ่อนสีงา เส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้วนะครับ แล้วก็ยอด ยอดบนสุดนี่ก็จะเป็นลูกแก้ว เปรียบเสมือนแก้วสารพัดนึก เป็นแร่รูไทเป็นไหมทองนะครับ ซึ่งไหมทองนี่ก็เปรียบเหมือนสีเหลือง สีเหลืองคือเป็นสีประจำวันของหลวงปู่วันจันทร์นะครับ แล้วก็ล้อมด้วยไพลิน ตัวไพลินนี่ก็เป็นไพลินแท้ ซึ่งเป็นสีประจำเดือนเกิดของหลวงปู่คือกันยายน และในฝักบัวข้างล่างก็จะประดับด้วยนพรัตน์ มีทั้งดวงแก้ว มีทั้งเพชร เพชรทับทิม ไพลินบุษราคัมมรกตโกเมนนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่บนดอกบัวที่บานแล้ว หมายถึงการหมดกิเลส ความเป็นเลิศแห่งปัญญานะครับ มีทั้งหมด สามสิบ กลีบ สามสิบ กลีบก็คือบารมี สามสิบ ทัศนะครับ แล้วก็ดอกบัวซ้อนกันมีกลีบใหญ่ซ้อนกันสี่ชั้น หมายถึงอริยสัจสี่นะครับ แล้วก็เพิ่มมาชั้นเล็ก ชั้นที่ห้า ก็เป็น เป็นฐานรองรับนะครับ แล้วก็ส่วนชั้นกลางดอกบัวใหญ่ที่โอบพระอบนะครับ เป็นรูปดอกบัวบานลายรัศมีเปลว เหมือนลักษณะคล้ายๆเป็นแสงพุ่งกระจายไปทุกทิศทุกทางนะครับ แกะสลักเป็นรูปดอกบัวและเปลว เปลวรัศมีแสงไฟนะครับ ทั้งหมดมี ยี่สิบแปด กลีบเสมือนการเวลาผ่านมาผ่านมาพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์นะครับ แล้วก็ด้านด้านล่างล้อมด้วยลูกแก้ว ซึ่งดวงแก้วนี้เป็นดวงแก้วมณี ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ลูก เปรียบเสมือนมงคล หนึ่งร้อยแปด ประการนะครับ แล้วก็ข้างล่างสุดก็จะเป็นเหมือนพระอบตั้งอยู่บนสระบัว ดอกบัวแห่งความเบิกบานนะครับ ก็คือแล้วเกเกสรของดอกบัวทั้งหมดก็จะเป็นไพลินนะครับ ที่จะเป็นพลอยสีประจำเดือนเกิดของหลวงปู่นะครับ สาธุอนุโมทามิครับ